สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนธีม หรือพื้นหลังในไลน์กันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นครับ เราก็ทำการเข้าไปที่แอป ไลน์ ครับ เมื่อเข้ามายังแอป ไลน์ แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ตัวของ Setting นะครับ ซึ่งตัว Setting จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ ขวามือที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เมื่อเราเลือกไปที่ Setting แล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ธีมนะครับ จะอยู่ภายใต้เมนูของ Shop นะครับ เมื่อเราเลือกธีมแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าธีมนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ My Theme กันได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามายังในหน้า My Theme แล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นธีมนะครับ โดยส่วนด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นธีมปัจจุบันนะครับ ที่ติดตั้งมากับเครื่องเลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เราทำการเลือกซื้อธีมกันด้วยนะครับ แบบเสียเงิน แต่ว่าในคลิปนี้เราจะไม่ซื้อกันนะครับ แล้วเราก็มาเลือกธีมฟรีกันนะครับ โดยผมจะเลือกเป็นตัวของ Brown ด้านล่างนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ดาวน์โหลดธีมกันได้เลยครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิก Apply กันได้เลยครับ เมื่อคลิก Apply มาแล้วนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นการแสดงรายละเอียดของธีมนะครับ ส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็นตัวอย่างของธีมในชุดนี้นะครับ แล้วเมื่อเราทราบรายละเอียดของตัวอย่างแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิก Apply กันได้เลยครับ เมื่อคลิก Apply แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการตรวจสอบธีมของเรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสีด้านบนกับสีพื้นด้านล่างนะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นไปตามธีมที่เราได้ทำการเลือกไว้แล้วนะครับ ก็ในส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีนะครับ